สวัสดีครับทุกคนผมช่างขิดนะครับ วันนี้ช่างขิดจะพาเพื่อนไปดู Yamaha Exciter 2023 นะครับ
ไล่ล่าความตื่นเต้นที่ใจอยาก แล้วพุ่งทะยานไปให้ถึงขีดสุดอะดรีนาลีน พลังมีเท่าไหร่ใส่ให้สุด ร้อนแรง โดดเด่น อย่าได้ยั้ง
ล่าสุดทาง Yamaha ได้มีการเปิดตัว Exciter ใหม่ 2023 นะครับในงานมอเตอร์โชว์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาไปดูกันว่าในเจ้าตัว Exciter 2023 นี้จะมีเทคโนโลยีมีฟีเจอร์ หรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงรวมไปถึงราคารวมไปถึงข้อมูลทางด้านเทคนิคต่างๆ ว่าในเจ้าตัว Exciter 2023 จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ Yamaha Exciter ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่เป็นรูปทรงแบบนี้นะเพื่อนๆที่ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะ มีเพียง Yamaha เท่านั้นนะครับที่ยังมีการพัฒนาในรูปแบบรถครอบครัวในรูปทรงแบบนี้ต่อมาอยู่นะครับในตัว Exciter 2023 มีการเปิดตัวสีสันใหม่ทั้งหมด 3 สีนะครับตัวนี้จะมีเพียงรุ่นเดียวราคาเดียวนะครับสำหรับ Exciter นะจะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 70,000 กับอีก 4,000 บาทนะครับส่วนเรื่องของรุ่นเรื่องของสีของเขานั้นก็คือจะมีเพียง 1 รุ่น รุ่นเดียวเท่านั้นนะเพื่อนไม่มีการแยกออปชั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับมีรุ่นเดียวราคาเดียวคือราคาแนะนำอยู่ที่ 70,000 กับอีก 4,000 บาทนะครับแต่จะมาด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับจะมีสีแรกเลยจะมีสีส้ม สีดำแล้วก็จะมีสีแดงนะครับนี่คือ 3 สี Exciter 2023 นะครับมีทั้งหมด 3 สีนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปช่างกิจจะพาไปดูในเรื่องของเทคโนโลยีล้ำสมัยของเขาแล้วก็ฟีเจอร์เด่นๆต่างๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยจะพาไปดูในข้อมูลจำเพาะข้อมูลในด้านของเทคนิคของเขาว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตัว Exciter ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวในเครื่องยนต์ 155 cc VVA ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ทำงานเต็มกำลังในรุ่น 155 cc นะเพื่อนๆ มีทั้ง VVA มีทั้งหม้อน้ำ มีทั้งเจ้าตัว slipper clutch และก็เป็นเกียร์สปอร์ต 6 สปีดนะ เดี๋ยวมาดูกันในเรื่องของเทคโนโลยีของเขา อย่างแรกเลยคือเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 155 cc VVA เกียร์สปอร์ต 6 สปีดคลัตช์มือนะครับ ตัวนี้มี slipper clutch ด้วยนะครับ อย่างที่ 2 อย่างถัดมาตัวนี้ตัวเฟรมของเขาออกแบบเป็นตัว Y นะเพื่อนๆ ตัวนี้จะให้น้ำหนักที่เบาพร้อมกับเพิ่มประสิทธิภาพในการทรงตัวได้ดีและแข็งแรงทนทานนะครับสำหรับในเจ้าตัวเฟรมของเขานะ นี่คือเทคโนโลยีสุดล้ำของเขาสำหรับเจ้าตัว Exciter นะครับ ต่อไปจะพาไปดูในเรื่องของการดีไซน์การออกแบบรูปลักษณ์ของเขาก่อน Exciter ต้องบอกว่าเป็นรถครอบครัวที่ถือว่าขับง่ายขับคล่องขับสะดวกนะเพื่อนๆในเครื่องยนต์ 155 cc ถ้าให้เปรียบเทียบในเครื่องยนต์ที่เป็น 155 cc คลัตช์มือ ก็ต้องเป็นในกลุ่มของ R15 R Series MT Series ใช่ไหมเพื่อนเป็นเครื่องยนต์ 155 cc แต่ในรูปลักษณ์รูปทรงก็จะแตกต่างกันไปใน Exciter เป็นรูปทรงที่ถือว่าขับขี่ได้ง่ายนะเพื่อนๆเมื่อเทียบกับในรุ่น R15 หรือว่าในรุ่น MT นะเจ้าตัว Exciter ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นทางเลือกให้เรานะครับสำหรับใครที่ชอบวิ่งทางไกลชอบขับสะดวกสบายเนี่ย Exciter ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ การดีไซน์ของเขาตัวนี้ไฟหน้าเป็น LED นะเพื่อนๆถือว่าโฉบเฉี่ยวมากเป็นทรงสปอร์ตนะพร้อมกับไฟ daylight เป็นไฟหรี่ที่เป็น LED นะเพื่อนๆถือว่าเป็นไฟหน้าที่สว่างชัดทุกองศาทุกการเคลื่อนไหวเลยนะครับ ฟีเจอร์ต่อมาคือเจ้าตัวหน้าจอ LCD ของเขาตัวนี้ตัวหน้าจอ LCD ดีไซน์สปอร์ตนะแผงปัดหน้าจอดิจิตอลเต็มระบบทันสมัย แสดงฟังก์ชันการทำงานครบถ้วนนะเพื่อนๆฟีเจอร์ต่อมาคือเจ้าตัวความจุของถังน้ำมันเขาสามารถจุได้ทั้งหมดเต็มที่คือ 5.4 ลิตรนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าภายใต้เบาะเขาจะไม่มีเจ้าตัวห้องเก็บของให้นะเพื่อนๆสำหรับ Exciter นะตัวนี้เขาจะไม่มีห้องเก็บของใต้เบาะให้เรานะเพื่อนๆจะเป็นรถสปอร์ตใช้งานนะครับ ไฟท้ายตัวนี้ก็ได้รับการดีไซน์ใหม่นะเพื่อนๆเป็นไฟท้าย LCD โฉบเฉี่ยวมากไฟเลี้ยวจะเป็นแบบแยกชิ้นสไตล์สปอร์ตนะตัวนี้สว่างและก็ให้ความปลอดภัยมองชัดนะเพื่อนๆทั้งคนใช้ทั้งคนที่ ขับรถมาด้านหลังก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ ตัวระบบ กันสะเทือนของเขาตัวนี้โช้คหน้าจะเป็นแบบ telescopic นะเพื่อนซับแรงสะเทือนมีความนุ่มนวลและเกาะถนนมั่นใจทุกการขับขี่ทุกสภาวะถนนนะครับ ตัวโช้คหลังตัวนี้ เป็นการออกแบบตามหลักคันโนอิกะนะเพื่อนๆช่างกิจก็ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะพร้อมส่วนประกอบโช้คที่แผงกันล้อหลังนะตัวนี้ประสานการทำงานระหว่างตัว swing arm นะครับช่วยลดแรงกระแทกขับได้นุ่มนวลนั่งสบายแล้วก็ทรงตัวได้ดีนะครับตัวนี้ ในการออกแบบดีไซน์ของเขาจะสอดคล้องกับเจ้าตัวเฟรมนะเฟรมตัวนี้เขาจะดีไซน์เป็นทรงตัว Y นะครับตัวนี้จะให้ความทรงตัวที่ดีพร้อมกับการออกแบบตัวโช้คหลังกับโช้คหน้านะตัวนี้ก็สอดรับกันให้มีการทรงตัวที่ดีมากยิ่งขึ้นนะเพื่อนๆดีเลยแหละสำหรับ Exciter นะนี่คือเทคโนโลยีล้ำสมัยต่างๆกับฟีเจอร์เด่นๆของเขานะในเจ้าตัว Exciter 2023 นะครับต่อไปจะพาไปดูในเรื่องของข้อมูลจำเพาะต่างๆนะเพื่อนไปเจาะลึกกันในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของระบบในเรื่องของรายละเอียดต่างๆในเจ้าตัว Exciter 2023 นะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องยนต์ของเขาเป็นเครื่องยนต์ 4 จังหวะสูบเดี่ยว 4 วาล์วนั้นเพื่อนมีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับปริมาตรกระบอกสูบที่แท้จริงของเขาอยู่ที่ 155 ซีซีนะครับอัตรากำลังอัดอยู่ที่ 10.5 ต่อ 1 กระบอกสูบคูณระยะชักจะอยู่ที่ 58.0 คูณ 58 มิลลิเมตรนะครับระบบจ่ายน้ำมันเป็นระบบหัวฉีดนะครับระบบจุดระเบิดเป็น TCI นะครับตัวระบบคลัตช์ตัวนี้จะเป็น คลัตช์เปียกแบบชนิดหลายแผ่นนะมี slipper clutch ด้วยนะครับระบบสตาร์ทจะมีให้เพียงสตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้าเท่านั้นนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถใช้ได้ก็จะเป็นเบนซินไร้สารตะกั่วหรือน้ำมัน E10 ถึง E20 นะครับความจุของถังน้ำมันก็อย่างที่บอกไปคือ 5.4 ลิตรนะครับ ส่วนความจุของน้ำมันเครื่องถ้าเราไม่เปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องนะจะอยู่ที่ 0.85 ลิตรนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยเนี่ยเราต้องเติมอยู่ที่ 0.95 ลิตรนะครับระบบส่งกำลังก็เป็นแบบเกียร์นะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์สปอร์ต6 speed นะครับก็คือเกียร์6ระดับนะครับความจุของหม้อน้ำจะอยู่ที่ 0.41 ลิตรนะครับความจุของหม้อพักน้ำจะอยู่ที่ 0.16 ลิตรนะครับชนิดของกระบอกสูบตัวนี้จะเป็น Diasil นะครับตัวนี้ถือว่าให้ความแข็งแรงและก็ทนทานมากนะครับสำหรับ Diasil นะ ชนิดของโครงรถตัวนี้จะเป็นแบบ backbone นะครับมุม caster ระยะ track จะอยู่ที่ 25.8 องศาทับ 87 มิลลิเมตรนะครับความกว้างยาวสูงตัวนี้จะอยู่ที่ 665 คูณ 1975 คูณ 1085 มิลลิเมตรนะครับความสูงจากตัวพื้นถึงเบาะจะอยู่ที่ 795 มิลลิเมตร ระยะห่างจากพื้นถึงเครื่องจะอยู่ที่ 150 มิลลิเมตรนะครับศูนย์กลางระหว่างล้อจะอยู่ที่ 1,290 มิลลิเมตรนะครับรัศมีวงเลี้ยวแคบสุดทำได้ที่ 2,000 มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักของเขาโดยรวมน้ำมันเชื้อเพลิงเต็มถังจะอยู่ที่ 119 กิโลกรัมนะครับ ตัวระบบไฟของเขาตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่จะเป็น LED นะส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังจะเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น telescopic ด้านหลังเป็น swing arm นะครับระบบเบรกให้มาเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับตัวนี้ไม่มี ABS นะครับตัวล้อให้มาเป็นล้อแม็กทั้งหน้าและหลังนะครับขอบ 17 ทั้งคู่เลยนะครับยางหน้าให้มาเป็นยาง 90/80 ขอบ 17 ส่วนยางหลังเป็นยาง 120/70 ขอบ 17 นะครับ นี่คือ Yamaha Exciter 2023 ล่าสุดนะครับที่ทาง Yamaha ได้มีการเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์ล่าสุดนะครับตัวนี้จะมีเพียง 1 รุ่น 3 สี 1 ราคาเท่านั้นนะครับก็คือราคาแนะนำจะอยู่ที่ 70,000 กับอีก 4,000 บาทนะครับคือข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ Exciter 2023 นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟีเจอร์และก็ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์ตัวรายละเอียดต่างๆนะวันนี้ช่างเกียรติมานำเสนอเพื่อนๆอีก 1 รุ่นนะครับสำหรับ Exciter 2023 นะครับใครที่สนใจใครที่อยากได้ก็สามารถติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับหรือ add ไลน์สอบถามช่างกิจก็ได้นะครับอยากได้รุ่นไหนว่ามีสีไหนบ้างก็สามารถจัดส่งให้เพื่อนๆออนไลน์ทั่วประเทศได้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไล่ล่าความตื่นเต้นที่ใจอยาก แล้วพุ่งทะยานไปให้ถึงขีดสุดอะดรีนาลีน พลังมีเท่าไหร่ใส่ให้สุด ร้อนแรง โดดเด่น อย่าได้ยั้ง ทุกเส้นทางสร้างวิถีของพวกเราให้ Excite ไปอีกขั้น Yamaha Exciter 155 Ride the next level.